รถถังเพียงคันเดียวแห่งเมืองผู้ดีอังกฤษที่ยืนหยัดในสมรภูมิตั้งแต่เริ่มต้นสงครามจนถึงวันสิ้นสุด ความแข็งแกร่งของมันได้เป็นที่ประจักษ์จนทำให้นาซีต้องนำปืนปีศาจมาเพื่อกำจัดมัน วันนี้ในช่วง Story of the War Machine ขอนำเสนอ รถถังราชินีแห่งทะเลทรายของสหราชอาณาจักร รถถังทหารราบ Matilda สอง Infantry Tank Mark สอง หรือที่รู้จักกันอย่างดีในชื่อรถถัง Matilda สอง มันเป็นรถถังทหารราบของอังกฤษในสงครามโลกครั้งที่ สอง การออกแบบของมันเริ่มต้นด้วยข้อกำหนด เอ สิบสอง ในปี พันเก้าร้อยสามสิบหก โดยเป็นรถถังคู่หูกับรถถังทหารราบอังกฤษคันแรก นั่นคือรถถัง เอ สิบเอ็ด Mark หนึ่ง หรือ Matilda หนึ่ง Matilda สอง นั้นขึ้นชื่อเรื่องเกราะหนัก มันจึงเป็นรถถังสนับสนุนทหารราบที่ยอดเยี่ยม และยังเป็นรถถังอังกฤษเพียงคันเดียวที่เข้าประจำการตั้งแต่เริ่มสงครามจนถึงสิ้นสุดสงคราม กำเนิด Matilda สอง โรงหล่อเวลแคนได้รับสัญญาสำหรับแบบจำลองไม้สองชิ้น และต้นแบบเหล็กอ่อนสองชิ้น ในเดือนพฤศจิกายน ปี พันเก้าร้อยสามสิบหก แบบจำลองแรกได้รับการส่งมอบในเดือนเมษายน ปี พันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด และรถถังต้นแบบ เอ สิบสอง อี หนึ่ง ได้ถูกสร้างในเดือนเมษายน ปี พันเก้าร้อยสามสิบแปด โดยต้นแบบได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันทำงานได้ดีเยี่ยมในระยะทาง หนึ่งพัน ไมล์จากการทดสอบส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยเพื่อปรับปรุงกระปุกเกียร์ช่วงล่างรวมถึงระบบระบายความร้อนและเมื่อเงาของสงครามกำลังใกล้เข้ามาการผลิต Matilda สอง ก็ได้รับออเดอร์และรถถัง Matilda หนึ่ง ก็ลดจำนวนลงคำสั่งซื้อแรกเกิดขึ้นไม่นานหลังจากการทดลองเสร็จสิ้นซึ่งมีกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ออเดอร์จากวอลแคนในเดือนมิถุนายนปี พันเก้าร้อยสามสิบแปด การออกแบบของ Matilda รถถัง Matilda สอง มีน้ำหนักประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตัน ซึ่งมากกว่ารุ่นก่อนถึง สอง เท่า ตัวรถถังมีความยาวโดยรวม ห้าจุดหกหนึ่ง เมตร กว้าง สองจุดห้าเก้า เมตร สูง สองจุดห้าหนึ่ง เมตร Matilda ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หก สูบ เจ็ด ลิตร จำนวน สอง เครื่องของ เอ อี ซี หรือเลแลนด์ เครื่องยนต์เลแลนด์ให้กำลังขับเคลื่อน หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า พร้อมด้วยกระปุกเกียร์ P-Selector วินสัน หก สปีด ความจุเชื้อเพลิง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดแปด ลิตร พิสัยทำการ แปดสิบ กิโลเมตร โดยทำความเร็วได้สูงสุด ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และ สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระ เมื่อ Matilda ออกปฏิบัติงานจะใช้พลรถถัง สี่ คน ได้แก่พลขับ พลปืน พลบรรจุ และผู้บังคับบัญชา Matilda ติดอาวุธด้วยปืนใหญ่ คิว เอฟ สอง Pounder ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร ในป้อมปืนแบบ สาม คน โดยป้อมปืนของ Matilda สามารถควบคุมด้วยมอเตอร์ไฮดรอลิก หรือควบคุมด้วยมือ มันสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา โดยปืนใหญ่สามารถยกระดับผ่านส่วนโค้งได้ตั้งแต่ลบสิบห้าถึงบวกยี่สิบ องศา รถถัง Matilda สอง ก็เหมือนกับรถถังทหารราบอังกฤษทั่วไปที่มีเกราะหนาทึบเกราะกล่าวสิทธิ์ด้านหน้ามีความหนาสูงสุด เจ็ดสิบแปด มิลลิเมตร โดยมี nose plate ด้านบนและด้านข้างที่บางกว่าแต่มีการทำมุมที่ดีกว่าเกราะด้านข้างตัวถังมีความหนา หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ มิลลิเมตร และมีเกราะด้านหลังที่ปกป้องเครื่องยนต์จากทางด้านข้างและด้านหลังหนา ห้าสิบห้า มิลลิเมตร และป้อมปืนของ Matilda ได้ถูกปกป้องด้วยเกราะที่มีความหนาถึง เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งมันทำให้ Matilda กลายเป็นรถถังที่มีเกราะหนักที่สุดในยุคนั้น และยังได้กลายเป็นตำนานในช่วงเวลาหนึ่งระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในการรบที่แอฟริกาเหนือ โดยทหารในสนามรบได้ตั้งฉายาให้กับมันว่าราชินีแห่งทะเลทราย รถถัง Matilda สองคันแรกผลิตขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่มีเพียงสองคันเท่านั้นที่ได้เข้าประจำการเมื่อสงครามได้ปะทุขึ้นในเดือนกันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า รถถัง Matilda สอง จำนวนกว่า สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด คันได้ถูกผลิตขึ้นจากหลายบริษัทได้แก่โรงหล่อวาลแคนบริษัทจอห์นฟาวเลอร์แอนด์คอมพานีแห่งลีสบริษัทรอสตันแอนด์ฮอสบีตามมาด้วยบริษัทรถไฟลอนดอนมิดแลนด์และสกอตแลนด์บริษัทฮาร์แลนด์แอนด์วูฟและสุดท้ายบริษัทรถหัวจักรนอร์ทบริติชกาสโก ประเทศอังกฤษสามารถผลิตรถถัง Matilda ได้สูงสุดคือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ คันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งรุ่นที่พบบ่อยที่สุดคือรุ่น Mark สี่ โดยการสร้างรถถัง Matilda นั้นถือเป็นเรื่องที่ยากตัวอย่างเช่น nose plate เป็นแบบหล่อเดี่ยวที่เมื่อปล่อยครั้งแรกจากแม่พิมพ์จะมีความหนามากกว่าที่กำหนดในบางพื้นที่ดังนั้นเพื่อการหลีกเลี่ยงการเพิ่มน้ำหนักของตัวถังรถโดยไม่จำเป็นพื้นที่ที่หนาจะถูกทำให้บางลงซึ่งกระบวนการนี้ต้องใช้แรงงานที่มีทักษะสูงและไม่เพียงแค่นั้นระบบกันสั่นสะเทือนที่ซับซ้อนและส่วนหุ้มด้านข้างตัวถังที่เป็นแบบหลายชิ้นยังเพิ่มเวลาในการผลิตขึ้นอีกด้วย ประวัติศาสตร์การต่อสู้สงครามโลกครั้งที่สองสมรภูมิฝรั่งเศสปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ รถถัง Matilda สอง ได้ถูกใช้ครั้งแรกในการรบโดยกรมทหารรถถังที่เจ็ดในฝรั่งเศสซึ่งมีรถถังเพียง ยี่สิบสาม คันของหน่วยเท่านั้นที่เป็นรถถัง Matilda สอง ส่วนที่เหลือจะเป็นรถถังทหารราบอังกฤษ เอ สิบเอ็ด Matilda ที่ติดตั้งปืนกลขนาดเล็กในส่วนของปืนสองปอนด์ของ Matilda สอง ในขณะนั้นมันสามารถเทียบได้กับปืนรถถังอื่นๆในช่วง สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบห้า มิลลิเมตร นอกจากนี้เนื่องจากความหนาของเกราะ Matilda สอง จึงมีภูมิคุ้มกันต่อปืนรถถังเยอรมันและปืนต่อต้านรถถังในฝรั่งเศส หลังเวลาผ่านไปกองทัพเยอรมนีได้พบว่าปืนต่อต้านอากาศยานขนาด แปดสิบแปด มิลลิเมตร เป็นเพียงทางเดียวที่จะตอบโต้เกราะของ Matilda ได้โดยในการโจมตีโต้กลับที่อาลาสเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ Matilda หนึ่ง และ สอง สามารถขัดขวางการรุกคืบของเยอรมันได้ชั่วคราวแต่เมื่อรถถัง Matilda ไม่ได้รับการสนับสนุนที่เพียงพอพวกมันจึงได้รับความสูญเสียอย่างหนักหลังจากการบุกทะลุบริเวณด้านหลังของกองยานเกราะที่เจ็ดและแนวปืนใหญ่ขนาด แปดสิบแปด มิลลิเมตร ซึ่งบัญชาการโดยนายพลรอมเมลเป็นผลให้รถถัง Matilda กว่า สามสิบ คันได้ถูกทำลาย สมรภูมิแอฟริกาเหนือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง รถถัง Matilda สอง ได้พิสูจน์ตัวเองในสมรภูมิแอฟริกาเหนือว่ามันมีประสิทธิภาพสูงในการต่อต้านรถถังอิตาลีและเยอรมันแม้ว่ามันจะแพ้ต่อปืนลำกล้องที่ใหญ่กว่าและปืนต่อต้านรถถังขนาดกลางโดยในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ระหว่างปฏิบัติการคอมพาสรถถัง Matilda แห่งกองยานเกราะที่เจ็ดของอังกฤษได้สร้างความหายนะให้กับกองกำลังอิตาลีในอียิปต์อิตาลีได้ใช้รถถัง แอล สาม และรถถังกลาง เอ็ม สิบเอ็ด ทับ สามสิบเก้า ซึ่งไม่มีโอกาสได้สู้กับ Matilda ต่อมาพลปืนชาวอิตาลีได้ค้นพบว่า Matilda ไม่สามารถป้องกันปืนใหญ่ได้หลายประเภทแต่อย่างไรก็ตาม Matilda ยังคงสร้างความสับสนให้กับทหารอิตาลีในขณะที่อังกฤษผลักดันพวกเขาให้ออกจากอียิปต์และเข้าสู่เมืองลิเบียเพื่อยึดบาเดียและทูบลัก จากรายงานการรบในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ของทหารราบเยอรมันแสดงให้เห็นถึงความไร้สมรรถภาพในการต่อสู้กับรถถัง Matilda แต่รถถัง Matilda นั้นก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสียเลยในการรบที่รวดเร็วซึ่งมักเกิดขึ้นในทะเลทรายเปิดของแอฟริกาเหนือด้วยความเร็วต่ำและกลไกการบังคับเลี้ยวที่ไม่น่าเชื่อถือของ Matilda ได้กลายเป็นปัญหาใหญ่นอกจากนี้อุปสรรคอีกประการหนึ่งคือการขาดกระสุนระเบิดแรงสูง ต่อมาเมื่อเยอรมันได้ส่งแอฟริกาคอปมาถึงแอฟริกาเหนือปืน แปดสิบแปด มิลลิเมตรได้ถูกนำเข้าประจำการเพื่อต่อต้านรถถัง Matilda อีกครั้งเป็นผลทำให้เกิดความสูญเสียอย่างหนักซึ่งมีรถถัง Matilda กว่า หกสิบสี่ คันหายไประหว่างปฏิบัติการ Battle Axe อีกทั้งการมาถึงของปืนต่อต้านรถถังขนาด ห้า เซนติเมตร พี เอ เค สามสิบแปด และปืน เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร พี เอ เค สี่สิบ ยังได้ช่วยให้ทหารราบเยอรมันสามารถเข้าปะทะกับรถถัง Matilda ได้ดีขึ้นอีกด้วย อย่างไรก็ตามรถถัง Matilda ยังคงปฏิบัติการได้ดีระหว่างปฏิบัติการครูเซเดอร์โดยรถถังของกองพลรถถังที่หนึ่งและสามสิบสองได้มีส่วนสำคัญในการบุกทูบลักและการยึดป้อมปราการฝ่ายอักษะที่บาเดีย หลังเวลาผ่านไปกองทัพเยอรมนีก็ได้รับรถถังใหม่ที่มีปืนที่ทรงพลังกว่าเช่นเดียวกับปืนต่อต้านรถถังรวมไปถึงกระสุนที่ทรงพลังกว่าเดิมมากจึงทำให้รถถัง Matilda เริ่มมีประสิทธิภาพที่น้อยลงเรื่อยๆโดยการทดสอบการยิงที่ดำเนินการโดยแอฟริกาคอปได้แสดงให้เห็นว่ารถถัง Matilda มีความเสี่ยงต่ออาวุธเยอรมันจำนวนหนึ่งในช่วงการสู้รบทั่วไปเนื่องจากมันมีป้อมปืนขนาดเล็กและความจำเป็นในการปรับสมดุลของปืนซึ่งทำให้การพัฒนาป้อมปืนให้ใหญ่ขึ้นของ Matilda ไม่สามารถทำได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นบริษัทวีเกอร์จึงได้เสนอทางเลือกใหม่ให้กับกองทัพอังกฤษพวกเขาได้เสนอรถถังวาเลนไทน์ซึ่งมีปืนที่เหมือนกันและมีเกราะป้องกันในระดับที่ใกล้เคียงกันโดยการมาถึงของรถถังครุยเซอร์มาร์คสองและวาเลนไทน์ในฤดูใบไม้ร่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ทำให้รถถัง Matilda ได้ถูกยกเลิกการใช้งานโดยกองทัพอังกฤษซึ่งรถถังที่สูญหายจะไม่ถูกแทนที่อีกต่อไป จากนั้นในช่วงเวลาของการรบที่เอลอาลาเมนครั้งที่สอง รถถัง Matilda ไม่กี่คันได้เข้าประจำการ ซึ่งหลายคันได้สูญหายระหว่างปฏิบัติการครูเซเดอร์และสงครามกาซาลาในช่วงต้นฤดูร้อนปี พันเก้าร้อยสี่สิบสอง โดยมีรถถัง Matilda ประมาณ ยี่สิบห้า คันได้เข้าร่วมในการสู้รบในฐานะรถถังกวาดทุ่นระเบิด รถถัง Matilda ในกองทัพแดง สหภาพโซเวียตได้รับรถถัง Matilda จำนวน เก้าร้อยสิบแปด คันจาก หนึ่งพันแปดสิบสี่ คัน โดยโซเวียตได้เห็นการกระทำครั้งแรกของพวกมันที่กรุงมอสโก เกราะหนักของ Matilda นั้นเทียบได้กับรถถัง เค วี หนึ่ง ของโซเวียต แต่ในทางกลับกัน Matilda ไม่มีอำนาจการยิงที่เทียบเท่ากับรถถัง เค วี หลังจากการใช้งานพลรถถังโซเวียตได้วิจารณ์ว่ามันช้าเกินไปและไม่น่าเชื่อถือ นอกจากนี้หิมะและสิ่งสกปรกมักสะสมอยู่ด้านหลังกระโปรงรถ ซึ่งทำให้ระบบการสั่นสะเทือนเกิดการอุดตัน รถถัง Matilda สองของโซเวียตส่วนใหญ่ถูกใช้ในช่วงปี พันเก้าร้อยสี่สิบสอง และต่อมาโซเวียตได้ทำการดัดแปลงรถถังด้วยการเพิ่มส่วนของเหล็กที่เชื่อมต่อเข้ากับตีนตะขาบเพื่อให้มันสามารถยึดเกาะได้ดีขึ้น อีกฟากหนึ่งของโลกการใช้งานของออสเตรเลียในสมรภูมิแปซิฟิก อังกฤษได้ส่งมอบรถถัง Matilda สองจำนวน สี่ร้อยเก้า คันให้กับกองทัพออสเตรเลียระหว่างปี พันเก้าร้อยสี่สิบสอง และปี พันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นอกจากนี้ยังมีรถถังอีก สามสิบสาม คันถูกย้ายจากนิวซีแลนด์ไปยังออสเตรเลียในปี พันเก้าร้อยสี่สิบสี่ โดยกองพลน้อยหุ้มเกราะที่ สี่ ของออสเตรเลียได้ใช้พวกมันในการสู้รบกับกองกำลังญี่ปุ่นในพื้นที่แปซิฟิกตะวันตกเฉียงใต้ โดยการต่อสู้ครั้งแรกของพวกมันเกิดขึ้นบนคาบสมุทรฮวนในเดือนตุลาคมปี พันเก้าร้อยสี่สิบสาม จากนั้นเป็นต้นมารถถัง Matilda สองยังคงใช้งานอยู่จนถึงวันสุดท้ายของสงครามแปซิฟิกทำให้รถถัง Matilda ยังเป็นรถถังอังกฤษเพียงคันเดียวที่ยังคงประจำการตลอดสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากสงครามสิ้นสุดลง รถถัง Matilda สองประมาณ เจ็ดสิบ คันที่รอดตายมาจากสงครามได้ถูกอนุรักษ์ไว้ โดยมีประมาณ สามสิบ คันอยู่ในออสเตรเลีย ไม่ว่าจะอยู่ในพิพิธภัณฑ์จัดแสดงเป็นอนุสรณ์สถานสาธารณะ หรือแม้แต่กรรมสิทธิ์ของเอกชน ซึ่งคอลเลกชันที่โดดเด่นที่สุด คือของอนุสรณ์สถานยานเกราะออสเตรเลีย และพิพิธภัณฑ์อาร์มี่แทงค์ซึ่งมีรถถัง Matilda สองจัดแสดงอยู่ถึง ห้า คัน รวมถึง Matilda Frog Frame Tank Matilda Hedgehog และ Matilda บูลโดเซอร์ รถถัง Matilda ที่ยังสามารถใช้งานได้ ได้ถูกเก็บรักษาโดยพิพิธภัณฑ์รถถังโบวิงตันในสหราชอาณาจักร พิพิธภัณฑ์มรดกอเมริกันในสหรัฐอเมริกา และเจ้าของส่วนตัวอีกหลายคนในออสเตรเลีย พิพิธภัณฑ์รถถังโบวิงตันได้ซ่อมแซมรถถัง Matilda สองตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบแปด นอกจากนี้พิพิธภัณฑ์รถถังโบวิงตันยังเป็นที่จัดแสดง Matilda Canal Defense Light เพียงแห่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ และนี่ก็เป็นการปิดฉากเรื่องราวของราชินีแห่งทะเลทรายอย่างสมบูรณ์ ขอขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากเว็บไซต์วิกิพีเดีย ขอบคุณวิดีโอประกอบการบรรยายจากอินเทอร์เน็ตอาร์ไคฟ์และเกม World of Tanks อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบประวัติศาสตร์เหมือนกัน เราคือเพื่อนกันครับ คลิปหน้าอยากฟังเรื่องราวอะไร อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์บอกเราไว้ได้เลย